เอาน้ำขิงไปน้ำ
น้องพิงไปนั่งพอดีให้ปลาเจ้านี่ตู้ดูนั่นแหละให้ แม่ตู้จะไปหาหมอ
แม่ตู้น่ะสิไปซักจุ๊บมื้อนี้น่ะ แม่นเด้อ
น้องพิงไปนั่นนะ
เฮ้ยมันแขวอันนี้
ให้ลุงมาส่งนี่ให้ตู้ส่งป้า
บ่เมื่อไหร่บ่ได้ไปแต่เช้าอะแบบว่า
เออนั่นแหละก็ นั่นแหละก็น้องเฮ็ดบัดนี้เนาะเอ้ย
อ่ะบิวแป๊บนึงลูก เนี่ยอ่ะนี่ป้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศลูก มอบให้น้องบิวไปชื่อของกินอยู่โรงเรียน
เนาะ เห็นไหนเด้อ น้องพิงก็ได้นะลูกน้องพิงก็ได้คือกัน
แม่เก็บไว้แล้วน้องพิงก็ได้
อยู่น้ำป้ากันไป
อ่ะคนละ500คือกัน
โอ้ย
สบายดีโอ้เพิ่นขอซื้อสลามก่อนเด้อ ไปลูกไป ยังแคมทางลูกไป ขอซื้อหนุ่มก่อนยังเข้าห้อง เออ โดยน้องพิงย่างไปแล้วย่างไปเองเด้อผู้ บ๊ายบาย พิงเอ้ยสบายดีป้าลุงแน่ลูก สบายดี ป้าลุง โดยพบ ยังลูก แมวโอ้ยบ่ได้เห็นไง แมวอยู่เทิงเห็นเอาตัวอะไรกับตัวเอาเลย โดย แมวอยู่เทิงบ่ลูกบ่ เห็นเอาตัวมื้อนั้นเด้เพิ่นไปถ่ายนะ ว่าพระเจ้าให้ได้ว่าแมวสิลงมาอยู่เทิงหั่นว่ามานี่ก็ว่าแมวเลยบัดนี้ที่จำบ่ได้มีแต่ทางเข้าโรงเรียนอย่างเดียว
แม่น
แบบไปเข้าโรงเรียนไปทางโรงเรียนเท่าไหร่นี่แม่มายังนี่เอาได้ แต่ไปยังเรื่องอื่นนี่จำได้เบิดเรื่องอื่น แม่ตู้ก็ไปน้ำสบายดี โดยแม่ตู้ไปกวดเอาน้องพิง เสียวแม่ตู้ไปจองคิวก่อนแล้วก็ไปส่งน้องพิงเนาะลูกเนาะ พอคิวหลาย
ลายว่าประสอนมองว่าลายบัดนี้น่ะ
เป็นจังได๋ว่าจะไปกวดเมื่อยคือเก่าบ่
แต่มันแบบว่ามันลุกแล้วมันมืดเขาอะไรกับเห็นหุ่งอะไรก็ล่มปั้วลงหมดเลย
FC อยู่ฝั่งไทยย่านไม่ตู้เป็นเลือดอันยังเลือดตีบบ่ยังได้สิขึ้นนะ
เลือดตีบมันสมอง
เลือดตีบในสมองว่าบอกไม่ตู้เด้อระวังเด้อว่ากินนี่หมอยกินของเค็ม แล้วก็กินน้ำละลาย
มันมากคักบ่ของเค็ม
นางเค็มยังมักเด้อบ่
โอ้ยเมื่อคือว่ามันครับ ที่มึงหลุดมา
เสือก็อยู่เทิงพุ่นนะ
ที่มึงมันหมากปากเลยดี ชิ้นเพิ่นทีแล้วเพิ่นไปล้างน้ำคืนนี่มันยังมากิน
แต่ว่าเจ้าของกินได้ กินได้อยู่ตอนกินนี่ กินได้เบิด แต่ว่ากินลงไปเนี่ยจะยังสิตามมานำดังอันแหละ ผลตามมาเนาะ
คิดว่าสิลำใจว่าสิบ่ไปว่ะ มันโทรมาอีก มันพอไข้แต่ไข้ไปนะว่ะ ไปแล้วมันเป็น มันเป็นข้าวเลี้ยวเพิ่นว่ะ
กลางคืนก็ได้ไปบัดเป็นนะ
เออ ลูกพิงจะซื้อสลามบ่ลูกบ่
สักยาชนน้ำขึ้นแล้วก็พออยู่เลยลูก
ลูกพิงซื้ออยู่ไสก็ลูก
น้ำบ้าน
ซื้ออยู่โรงเรียนน่ะบ่
คืนนี่ตื่นเขาไล่กันมา เอ้า
ไล่กัน
โอ้ย วันแล้ว
แบบปกติบ่ ไล่ตามปกติ
ไม่ไล่ตามปกติ
วันนี้ป้าเพิ่นเอา
กันเดี๋ยวนั้นเนาะ
วิวไปแล้วบ่ เออ เพราะว่าก็อย่าเรื่องของเพิ่นเนาะ อยากได้ก็อย่า เดี๋ยวมาหาอาจารย์สาวก่อน
ไปแล้วบ่
ยังกำลังไปน่ะ
โอ้
เออ พอดีได้นี่
เตรียมไป
กำลังสิเตรียมไปพอดีแหละ มีของมอบให้เพิ่นก่อน เพราะว่าบ่มีโอกาสได้มอบให้จักเทื่อ
ไปแล้ว
เออ บิวไปแล้ว บิวเอ้ย สบายดีนักเรียน โอ้ กบงามแต่ดี
ใกล้เลยกว่า
เออ สบายดีใกล้ๆ พี่ลูก เออ สบายดีใกล้ๆ พี่ลูก เออ อ่ะ อยู่รถป้าป้าแป๊บนึงลูก
ไปลงไปรถไป
งามแท้นี่
เดี๋ยวไปจอดเพิ่นกันนะ
ไป ไปบิวก่อนแป๊บนึง โอ้ย ป้าไปนั่งนี่นะลูก
มื้อนี้ป้ากับน้องพิงสิไปนำเด้อมื้อนี้เด้อ เอาน้องพิงไปนำ
น้องพิงไปนำ พอดีให้ป้าป้าเจ้านี่ตู้ดูนั่นแหละ ให้ตู้
น้องพิงไปนำ
ไปหาหมอ
แม่ตู้น่ะสิไปสักจุบมื้อนี้น่ะ แม่นเด้อ
น้องพิงไปนำนะ
เฮ้ย เบิ่งแข้วอันนี้
เก่ง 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 เก่ง
บ่ มื้อใดบ่ได้ไปแต่เช้าอะ แต่ว่าไอ้
เออ แม่น
ครั้งแรกมื้อนี้สิตั้งใจว่าสิไปนำพ่อตู้ว่ะ แต่แม่ตู้ว่าอยากไปกวด
แม่น
พาแม่ตู้ไปกวดเลย ได้เสื้อใหม่
เปลี่ยนกัน คนละหนึ่ง คนละหนึ่งสอง แล้วก็เปลี่ยนกันบัดนี้ เออ นั่นแหละก็ เออ นั่นแหละก็น้องเฮ็ดบัดนี้เนาะ เอ้ย
อ่ะ บิวแป๊บนึงลูก นี่ๆ อ่ะ มีป้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศลูก มอบให้น้องบิวไปซื้อของกินอยู่โรงเรียน
เนาะ เห็นไหนเด้อ
ขอบใจแล้วแม่
น้องพิงก็ได้นะลูก น้องพิงก็ได้คือกัน
แม่เก็บไว้แล้ว น้องพิงก็ได้
ไปยืนอยู่นำป้ากันไป
อ่ะ คนละ 500 คือกัน
เอ้ย ເຮີ້ຍ ຍິ້ມ. ນ້ອງພິງກໍໄດ້ 500 ຄືກັນ ແຕ່ວ່າແມ່ເກັບໄວ້ຢູ່ລູກ.
ຈັບດູ ຈັບດູ ຈັບເອົາ ຄົນລະ 500 ບາດຄືກັນ ສົ່ງມາດ້ວຍດີເນາະ.
ເອີ ຄືກັນ ໄດ້ຄືກັນ.
ມາຢືນນີ້ປ້າໃຊ່ ຂອບຄຸນປ້າໃຈດີປະ. ປ້າຕຸກຕາ ຢູ່
ຢູ່ສະວີເດັນ.
ຢູ່ສະວີເດັນເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງຕ່າງປະເທດ
ປ້າຕຸກຕາ
ເດີລູກເດີ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນ້ອງບິວ ນ້ອງບິວໄດ້ 500 ນ້ອງພິງກໍໄດ້ 500 ປ້າບຸນກໍໄດ້ 500.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ເອົາ ຝາກຂອບໃຈປ້າກໍລູກ ຂອບຄຸນປ້າເດີ ປ້າຕຸກຕາ. ຂໍໃຫ້ປ້າຕຸກຕາຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ເອີ
ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງ. ນັ່ງໆ ລູກ. ໂດຍ ຂອບໃຈເດີທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ຫຼານ.
ນີ້ຫຼານ
ຊື້ຂະໜົມ. ໂດຍ ຫຼານຕັ້ງໃຈຮຽນ.
ສູ້ໆ
ສູ້ໆ. ເອີ ໂອເຄ
ໂດຍ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທາງພີ່ຕຸກຕາຫຼາຍໆເດີເນາະ ຫຼືວ່າພີ່ຕຸກຕາຢູ່ທາງ
ສະວີເດັນເນາະ.
ເພິ່ນໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງນ້ອງບິວດີ້ 500 ແລ້ວກໍນ້ອງພິນ 500 ສາວບຸນກໍ 500 ເນາະ. ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປສົ່ງນັກຮຽນບັດນີ້. ໄປ
ຕົກໄປລູກ ຕົກໄປລູກ ຕົກໄດ້ ຕົກໄດ້.
ໄປ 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 ໄປ
ໄປ ຂຶ້ນນຳຕູ້ເດີ ເດີ.
ໃຫ້ຂ້ອຍຂຶ້ນນຳຕູ້ບໍ່?
ເອີ ດຽວຂ້ອຍຊິໄປສົ່ງອີ່ແມ່ຢູ່ອັນ
ດຽວເອົາກະເປົາເພິ່ນກ່ອນ.
ເລີຍ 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 ໄປ ເອົາເບິດແລ້ວບໍ່? ແລ້ວອັນຂ້ອຍໄປສົ່ງແມ່ຕູ້ແລ້ວນັ້ນ ເຈົ້າຊິມາອັນນັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າໃຫ້ຂ້ອຍແລ່ນໄປຮັບເອົາພຸ້ນ?
ກໍແຕ່ຈະສົ່ງແມ່ຕູ້ແລ້ວກໍແລ່ນໄປຮັບ ຂ້ອຍເອົາຕູ້ມາເລີຍ. ຫຼືວ່າຖ້າຮ້ານ
ບໍ່ ຊັ້ນກໍມາຖ້າຮ້ານນ້ອງຕ້າກໍໄດ້. ເອີ ເລີຍ ອາຈ້າ ດຽວ
ໄປເລີຍ ບາດນີ້ມື້ນີ້ປ່ຽນຄັນມື້ນີ້. ປ້າປາໄປສົ່ງແມ່ຕູ້ໄປແທງຈຸບ.
ເຫັນຮັງແຕນນຳປະຕູໃຫຍ່ນະ.
ບໍ່ ໂອ້ ເຫັນຮັງແຕນຢູ່ປະຕູໃຫຍ່.
ຊ່ຳນີ້
ຊ່ຳນີ້ ນ້ອຍແທ້ຊ່ຳມືນີ້. ບໍ່ລູກ
ຊ່ຳກະເປົານ້ອງພິງນີ້.
ໂອ້ ຊ່ຳກະເປົານ້ອງພິງກໍຮັງເຜິ້ງຮັງຕໍ່ເພິ່ນແລ້ວ. ຂຶ້ນມານັ່ງທາງພີ້ລູກ. ເອີ
ນະ ຕາມຫຼັງປ້າປາເລີຍ.
ໂອ້ ຕາມຫຼັງປ້າປາເລີຍ.
ໄປ
ໄປ ຕາມຫຼັງປ້າປາເລີຍ.
ປ້າໄປເລີຍ.
ເອີ ປ້າໄປຮຽນລູກ. ເອີ ປ້ານະໄປສົ່ງແມ່ຕູ້ ເຮົານະໄປຮຽນ. ປ້າອັນແມ່ກໍເລີ່ມເວົ້າພ້ຽນເດ້ <laughs> ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າຄູ່ມື້ນີ້.
ຄູ່ມື້ນີ້ ເຊົ້ານີ້ຕື່ນແຕ່ 4 ໂມງພຸ້ນອີກ.
ບໍ່ ບິວຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແທ້ລູກ.
กำลังป้าไปเลี้ยง
ป้าไปส่งแม่ตู้
ไปโฮงหมอได ส่งโฮงหมอได
ไปท่านโฮม
ตัวนี้ก็ไป
เอื้อยก็ไป เอื้อยกำลังแม่ไปส่งน่ะ นั่งกับเจ้าลูก
นั่งเด้
หม่องใดพ่อตู้ลาวพะลานนะ เมื่อเจ้าบอกป้าเลยลูก หม่องใด ฮะ ใช่ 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 เพิ่นลาป้า ป้าเพิ่น มายังลูก มายัง โอ้ อันนี้ทางหน้า โอ้ อันนี้ โอ้ย นี่ก็ลูก
ทางหน้าตัวเอง
โอ้ ทางหน้าเจ้าของ โอ้ย ลูกเอ้ย มิน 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 โอ้ บ่ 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 คนเก่ง คนเก่ง รักกันลูกหล่ะ เออ
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยว
เอื้อย เอาไว้ ไว้ลุ่มก็ได้ลูก มันสิตก ทางหน้าน้องพิง น้องบิวบ่นี่ โอ้ย กอดกัน
แต่จับเสือก่อน จับน้องพิง
ทางหากะมังเลย มันตกอีก ฝนก็ได้
ไอ้จับเสือเลย
ตกมาให้ก็ได้คืนนี้ นั่นคืนนี้นี่
โอเค
ป้าพิงเฮ็ดสิได้เลย
บ่ เฮ็ดได้เลย พิงเฮ็ด
ไปสิ ไปสิ
นี่ถือเงิน ถือเงิน มาแม่ ไว้ลูก มาเงินน่ะ มาไปซื้อสลามเนาะลูกเนาะ โอเคบ่ลูก
ลูกพิงซื้อสลามตอน
ลูกพิงสิซื้อสลาม เพิ่นบ่ขายให้ดอก 500 นั่นเจ้านะ
ป้าอยากซื้อนำ
โอเค เดี๋ยวป้าสิซื้อให้ผู้ละอันนะลูกเด้อ บ่ เอาผู้ละอันพอ
มีเงินเปลี่ยนของนางพิงนะ เงินเพิ่นบ่พอหรอก
<laughs>
เอาคนละอันสิ
เอาคนละหนึ่งลูก อันนั้นน่ะบ่แม่นคนละอันน่ะ คนละสองอันน่ะ ชี้สองนิ้วนะ
ไม่อยากได้
บ่ เอาผู้ละอันน่ะ มื้ออื่นซื้อใหม่เด้อลูกเด้อ ซื้อไปหลายกว่าอ้ายเนี่ย ต้องเอาผู้ละอัน ส่ำเฮาดิ้นได้พอ พาเดี๋ยวไปพาซื้อสลาม
แบ่ง แบ่งได้ปะ
แบ่งผู้ละอันเนาะลูกเนาะ
เนี่ยมันเสือก็แต่เช้าบ่
ผู้ละอันนี่
ผู้ละอันลูก เจ้าบ่อยากนุ่งเสื้อบ่ลูก
เสื้อชุดนักเรียนเนาะ งามบ่งาม
น้องพิงก็คือกันนะ น้องพิงกัน
เอาบ่ได้ ลูกพี่เอา
เอ๊ะ เพิ่นเอาเสื้อเอื้อยน่ะน้อย
ลูกพี่เสื้อสวย
โอ้ย น้องพิงน่ะเสื้อสวย
สวย
พิงน่ะเสื้อสวย
ของพิงบ่มีชุดนักเรียน ของเอื้อยมีชุดนักเรียน
น้องก็เห็นหน้าบ่เห็น
กันแล้ว
นั่งใกล้กันลูก รักกัน
ตูมา
กัน
ตูมาได้ ไว้เบิ่งทางก่อน
เบิ่งทางก่อน
น้ำนี่ นี่ นี่ บ่ยอมตาย ลูกพี่ยังบ่เก่ง
นี่ยังบ่มีของดิ้นนะนี่ ถ้ามีของดิ้นนี่ ผู้หนึ่งเปียะ ผู้หนึ่งเปียะได้นี่ ญาติกันนี่ ຕ້ອງໄດ້ນັ່ງ ຕ້ອງໄດ້ ແບ່ງກັນນະລູກເດີ ແບ່ງກັນ.
ຄົນເກັ່ງໆ.
ຄົນລະອັນ ແຕ່ຄົນເກັ່ງໆໝົດນີ້.
ເກັ່ງໆເບິດ.
ນ້ອງບິວຮຽນຫຍັງແດ່ລູກ? ຈາກຄູເວົ້າແນວໃດແດ່ລູກຫຼ້າ? ໄປຫັນໜ້າມາພີ້ ພໍ່ຕຽງເບິ່ງ ພໍ່ຕຽງບອກພໍ່ຕຽງດີກວ່າ.
ພໍ່ຕຽງຈ່າຍເງິນແຫຼະ.
ພໍ່ຕຽງຈ່າຍເງິນແຫຼະ ເຮົາຕ້ອງຮຽນລູກເດີ.
ຈັກເຮົາພໍ່ຕຽງຈ່າຍເງິນ ຍັງບໍ່ຢາກໄປຢູ່.
ເອີ
ຕຽງຈ່າຍເງິນແລ້ວກໍເສຍຊື່ໆແລ້ວບໍ່ໄປ.
ເອີ ຄິດວ່າພໍ່ຕຽງແລ້ວ.
ພໍ່ຕຽງຫາເงิນແລ້ວ.
ພິງຄົນລະຫ້ອງ.
ເອີ ພິງຄົນລະຫ້ອງ ພິງກັບແມ່ບຸນຈ່າຍໄດ້ແມ່ພິງກະ.
ເອີ ຢູ່ຄົນລະຫ້ອງແລ້ວ. ໃຜຊິເກັ່ງລືມກັນ.
ເອົາຜ້າປ່າໄປໄວ້ຊິ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຜ້າປ່ານະ ປະຕູບໍ່ທັນດອກ.
ຕູ້ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຕູ້ ຜົມຫຼາຍນີ້ເດ້ ຄ່ອຍໄປ.
ຢ່າລານຫົວໂລນຫະ.
ເອີ ຕູ້ໄປໄວ.
ເຫັນລົດກ່ອນ.
ເຫັນລົດ
ປ້າປານະ.
ເຮີ້ຍ
ນະ.
ເອີ ເຫັນອັນກົ້ນລົດປ້າປາ.
ນະ.
ເອີ
ມາດູພຽງເບິ່ງກ່ອນແລ້ວ.
ເອີ ລູກພິງເບິ່ງກ່ອນ. ເອີ
ປ້າປາໄປສົ່ງແມ່ຕູ້ຊັບຈົບ.
ແມ່ນ ດຽວປ້າກໍມານຳປ້າປາກັບແມ່ຕູ້ໄປສົ່ງຈຸມເຈົ້າແລ້ວ.
ຮັກຈຸບຈຸບ.
ຮັກຈຸບຈຸບ.
ນັ່ງຫຼິ້ນທີ່ ເວລາໄປ ດູນ້ຳໄຫຼ.
ມີໝູ່ ເຈົ້າໄປໂຮງຮຽນນັ້ນ ມີໝູ່ຢູ່ບໍ່ລູກ? ໝູ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງແດ່ ນ້ອງບິວ? ຫຶ?
ຈັກຢູ່ບໍ່? ຈັກຊື່ໝູ່ຢູ່ບໍ່?
ຈັກຢູ່ບໍ່ລູກ? ຊື່ໝູ່ນະຊື່ຫຍັງ? ເຈົ້າຫຼິ້ນກັບໝູ່ເດີລູກ. ເຈົ້າຫຼິ້ນກັບອ້າຍ ຫຼືຫຼິ້ນກັບເອື້ອຍ?
ຊື່ນັ້ນແຫຼະ.
ກັບອ້າຍ. ໂອ້ ອ້າຍຊື່ຫຍັງ?
ເອົາແບ່ງຂະໜົມໃຫ້ອ້າຍຢູ່.
ໂອ້ ເກັ່ງໆ ຕ້ອງແບ່ງກັນນະລູກເດີ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ຕ້ອງແບ່ງກັນ ເວລາອ້າຍມີ ອ້າຍກໍແບ່ງໃຫ້ນ້ອງບິວ.
ລູກພິງ
ລູກພິງ ລູກພິງໄດ້ແບ່ງຢູ່ບໍ່ລູກ? ນ້ອງພິງແບ່ງຢູ່ບໍ່? ນ້ອງພິງແບ່ງຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງຢູ່ບໍ່?
ແບ່ງ.
ແບ່ງ ເອີ ຕ້ອງແບ່ງກັນລູກເດີ. ເວລານ້ອງມີ ເຈົ້າກໍຂໍກິນນຳນ້ອງ.
ເອົາແບ່ງ ເອົາແບ່ງໃຫ້ອ້າຍວ່າ.
ໄປແລ້ວ.
ໃຜລູກ?
ມັນເລີ່ມໄປ.
ມີຄົນເກັ່ງໆວະ.
ນະ ໄອ້ນັ້ນນະ.
ໄອ້ນູນບໍ່ນະ?
ແມ່ເບິ່ງໄອ້ນູນ.
ເອີຍ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນໝາກແຕງນັ້ນນະ. ໂອ້ ລູກບໍ່ແຊນ ເມຍບໍ່ແຊນ ແມ່ຕູ້
ແມ່ຫຍັງ?
ຂີ່ມານຳຫຼັງພຸ້ນ.
ແມ່ພໍ່.
ເອີ
ແມ່ຫຍັງ?
ຕຶມ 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 ຕຶມ. ຫືມ?
ຫຍັງ?
ອ້າຍລູກ ອ້າຍ ອ້າຍນຸນ ອ້າຍນຸນ ເພິ່ນເອີ້ນບ່າວອ້າຍນຸນນະ ບໍ່ນ້ອງພິງນະ.
ບຸນ.
ບ່າວຫັ້ນນະ. ພໍ່ຊິເອົາລົດໃຫຍ່ມາສົ່ງນີ້ ບໍ່ຍອມມາໂຮງຮຽນເລີຍ ໄອ້ນົນນີ້ ເມົາ ຂີ້ດຽດຮອດລົດ.
ເມົາແລ້ວຄືອັນຜູ້ນະ
ສົມຜູ້ອັນນັ້ນກໍຍັງບໍ່ອັນຕິ.
ເອີ ຂີ່ບໍ່ໄດ້ໄດ້ອີກ.
ແມ່ເອີຍ ຜູ້
ບັດສອງຄົນນີ້ເດ້ຊະ ຮອດໃສກໍຮອດນີ້.
ນີ້ນະ ມັນມືກໍໄດ້.
ບິວ ຫັນໜ້າມາດູລູກ ຫັນໜ້າມາດູ. ເອີ
ນີ້
ເພິ່ນສອນນ້ອງອັນນ່າໂຊໄອ້ແປວ ນ້ອງພິງຍັງບໍ່ເກັ່ງແຄມເອື້ອຍບິວ.
ບໍ່ເກັ່ງ.
ມີໃຜຮູ້ຊື່ສາວຄູຢູ່ບໍ່ນີ້? ນ້ອງບິວຮູ້ຢູ່ບໍ່ລູກ?
ມີນັ້ນ.
ຫຶ? ສາວຄູຊື່ຫຍັງລູກ?
ແດດ
ກໍຍັງມາຫາປ້າພີ້ລູກ.
ຈັບແນ່
ຈັບນຳກັນລູກຫຼະ.
ຫຶ?
ຖອດລໍ້ເກີບນະລູກ. ໂອ້ ຫົວຊົນມາໂດດນີ້. ແຕ່ລະຄົນມາໄໝລູກ ມາ ມາ ອີງແຂນປ້າພີ້ ມາ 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 ຮັກກັນ ຮັກທຸກຄົນ ນີ້ກະແພງ ນີ້ກະແພງ ມາ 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 ມາກັນລູກຫຼານ ກອດກັນນະ ກອດນ້ອງ ນ້ອງບິວກອດນ້ອງ ເອີ ເອີ ຮັກກັນ. ນີ້ຄົນບໍ່ມີແຂ້ວ ຄົນບໍ່ມີແຂ້ວ. ວັນນີ້ປ້າຊິມາສູ່ເຈົ້າຢູ່
ນະ ທາງດຸມມີ
ຂີ່ລົດຈັກມາສູ່ເຈົ້າຢູ່ເຮືອນນີ້ເດີ.
ປ້າ ທາງດຸມມີຢູ່
ທາງດຸມມີບໍ່? ເອີ
ເຮີ້ຍ
ອີຫຼ້ານັບຮອດ 10 ຢູ່ບໍ່? ນັບເບິ່ງດູຫາ ນັບໃຫ້ປ້າດົງຟັງດູ ນັບເດີ. ໃຜນັບຮອດ 10 ຊິຊື້ສະລາມໃຫ້. ນັບເບິ່ງດູ ນັບໄວ້ ໜຶ່ງ
ນັບກ່ອນເນາະ
ສາມ
ໜຶ່ງ ສາມນະ. ພິງນັບພາສາອັງກິດດູ one two three.
One two three.
ບິວໄດ້ບໍ່ລູກ?
One two three.
ເຢ້ four.
ໂອ້ຍ
Four ໄດ້ຫຍັງ?
Five.
Five ໄດ້ຫຍັງ?
Six.
ໄດ້ຫຍັງ?
ເບັດ
ເບັດ. ເດີ ປ້າຊິຖາມເດີ ສົມມຸດວ່າເຈົ້າຫຼົງ ອັນນ່າ ແບບວ່າໄອ້ສາຄູຖາມວ່າ ບິວ ແມ່ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ?
ແມ່ໃບ.
ແມ່ໃບ. ພໍ່ເຈົ້າເດສະ?
ພໍ່ຕຽງ.
ພໍ່ຕຽງຫຍັງ?
ພໍ່ຕຽງ Channel.
ພໍ່ຕຽງ Channel ພໍ່ຕຽງທອງ Channel ຊີ້ນະ.
ພໍ່ຕຽງທອງ Channel.
ເອີ ແລ້ວອັນນ່າເພິ່ນຖາມວ່າ ບິວຫັ້ນຢູ່ບ້ານຫຍັງ?
ฮะ?
บ้านโคกใหญ่.
บ้านโคกใหญ่ เมืองหยังลูก?
เมืองพอน.
แขวงหยัง?
แขวงสะหวันนะเขต.
โอ้ เก่งแท้นี่ ป้าเจ้าหั่นชื่อหยังบ่?
โลพีบ้าเชอ
ป้าน้องบิวหั่นชื่อหยัง?
โอ้ย
นี่นั่งกับเจ้านี่ป้าชื่อหยัง?
ป้าพิง.
ป้าพิง. อ้าว ฮู้แต่ชื่อป้าพิง ป้าหยังอีกอะ?
ป้าลูกพิง.
ป้าน่ะชื่อหยังป้าน่ะ? ป้าชื่อหยัง? ป้าน่ะชื่อหยัง?
ป้าบุญ.
ป้าบุญ. เอ้ ป้าปาเจ้าได้ชื่อหยัง ป้าปาเจ้านะ? เพิ่นเอิ้นลุงนะ เอิ้นป้าปาน้องพิงเลย
ป้าลูก
เอ้ย
ป้าปาไว
ป้าปาไวแท้ ป้าปานี่บ่ ป้าปาไวแท้ ป้าปานี่
ไปส่งแม่ตู้เด้
แม่ตู้แทงก้นบัดนี้ ตู้เป็นวิน ขาดเลือดเนาะ เป็นวิน ถ้าว่านั่นก็สิลองถาม สิให้ลาวใส่เลือดก่อน ถ้าว่ายังขาดอยู่ ยังจืดยังจาง มักหน้ามืด มัก
ป้าวินหัวเด้
วินหัว ช่างเว้าแท้บาดนี้ สิบ่ได้ขี่รถใหญ่มา ใส่ประตูขี่รถจักรกระชงแล้วบาดนี้ <laughs> หาสิเว้าเขาเจ้าเมื่อกี้นี่
วินเนาะ คนเก่งเก่ง
เออ บ่วินดอก ขี่ประตูลาวแล่นรถบ่ได้ไวนะ ประตูลาวแล่นรถ โอ้ย คักซ้ำ ค่อยไป ลุงบ่ขี่รถไวเนาะ ลุงน่ะแล่นรถไวลุงน่ะ
ดู ดู
เออ พ่อตู้
พ่อตู้จ้าอะไรอะ
จื่อบ่พิง จื่อบ่ทางเข้าโรงเรียนพิง
จื่อบ่พิง จื่ออยู่บ่ลูก
จื่อ
จื่อ
แม่นบ่
จื่อ อ่ะ โอเค แม่พี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันอยู่โรงเรียนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สองกับน้องจักแม่นไผสิงอแงมื้อนี้ ระวังฮอดโรงเรียนแล้วเนาะ
บ่
คู่กัน สบายดี โอ้ เพิ่นขอซื้อสลามก่อนเด้อ ไปลูกไป ย่างแคมทางลูกไป ขอซื้อหนมก่อน ยังเข้าห้อง ไปไป โอเค เอาฮอดแล้ว เอาผู้หนึ่งเด้อ เอาผู้หนึ่งเด้อ เด้อ เอาลูก เอาผู้ละอันให้ เอาให้น้องหนึ่ง น้องบิวก็เอาหนึ่ง เออ โอเคบ่ เอาหนมได้ เอาบ่หนมนะ เอาผู้ละห่อ ให้น้องพิงห่อหนึ่งนี่เนาะ ขนมน้องพิง น้อง ขนมกุ้งนี่ลูก ไอซ้ำ บ่อยากให้กินหลายขนมหวาน
อันเนี้ยมันเป็นของกินเด้อ แนวนี้
เพิ่นเคยดิ้นอยู่เอ้ย บิวไว้บอกแนวหวานนะลูกเด้อ นี่มาเอาหนมน้องพิงนี่ลูก ก่อนสิเข้าห้องต้องมีเรียกอันจ้างก่อน มาลูกมา เลิกแล้ว อ๋อ อันเอื้อยเลือกก่อน ก็ยังเลือกอยู่ อันนั้นบ่ลูก เอื้อย เดี๋ยวเฮาออกมาเอาเงินทอนไปส่งเพิ่นก่อน เด้อน่ะ สองคน ใช่ๆ ลูก ให้อันนั้นเพิ่นเบิ่งดู โดย เดี๋ยวเฮาออกมาเอาเงินทอนเด้อ ปะ ถือเอาลูกหล่า ปะนี่ปะ โดย ปะพี่ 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 ปะ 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 บาดนี้ปะ ไปหาสาวกู้ก่อน ไปส่งนักเรียนก่อนเด้อ ให้ประตูไปส่ง โดย น้องพิงย่างไปแล้ว ย่างไปเองเด้อผู้ บ๊ายบาย อ่ะ บาดนี้เข้าห้องแล้วประตู เข้าแล้วติ ปะ สปา ไปแน่บาดนี้ สำบายอยู่ น้องพิงก็สองมื้อแล้วย่างเข้าห้องเองเด้อ
ไห้แล้วบ่เข้าห้อง
ไห้บ่ <laughs> อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อ สบายดี